สวัสดีครับ Tinzshop ครับ วันนี้เรามี PS5 Slim มาแล้วโอ้ยนี่ศูนย์ไทยด้วย มีอันตัวนี้ตัวใส่แผ่นกับ ตัวดิจิตอลตัวนี้เป็นรุ่นบางกว่าปกตินะ อันนี้คือตัวอ้วนอันนี้รุ่นใหม่มากล่องมันก็เล็กกว่ากันหน่อยละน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 ะเห็นนะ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  อันนี้มันจะเป็นรุ่นใส่แผ่นกับรุ่น โหลดอย่างเดียวก็คือไม่มีแผ่น แต่เขาก็ทำ drive มาขายต่างหากด้วยนี่ เห็นไหม Disc Drive เอาไว้เสียบกับตัว Slim Digital Download ประมาณนี้ อันนี้มีแยกขายต่างหากสำหรับคนที่ซื้อไปก่อนแล้วก็เปลี่ยนใจอยากซื้อ drive มาเพิ่มก็เอามาเสียบได้เลยนะนี้ดีเดี๋ยวแอดทำให้ดูอุ้ย PS5 ตอนนี้เอามาเพียบเลย กล่องดำเนี่ยเป็นตัวดิจิตอลก็คือไม่มี drive ส่วนกล่องขาวเนี่ยจะมี drive รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแถมจอย1จอยตัวนี้ก็แถมจอย1จอยกับมันจะมีรุ่นที่มันแถม2จอยด้วยนะ
You and Tang Lin.
อันนี้คือรุ่น2จอย ชุดนี้จะเป็นชุด2จอย มันล้นเฟรมสุดๆ ต้องวางทีละกล่องมั้งเนี่ยอ่ะโอเคประมาณนี้นี่แถม2จอยอันนี้คือรุ่น Disc 2จอยรุ่น Digital Download 2จอยกล่องเป็นสีดำเงาเงา PS5 มาเพียบเลยตอนนี้ ใครที่ยังไม่มีก็ซื้อได้แล้วนะตอนนี้ขอแกะตัว disc ละกันนะง่ายดีจะได้เห็นเลยเอามาเทียบกันกับตัวเดิมเลยตัวเดิมของแอปเป็น Gen 1 นะรหัส 1000 ตัว Slim เขาก็ไม่ได้เรียก Slim เต็มที่นะตัวนี้เป็น CFI 2018 รหัสรุ่นอ่ะแกะ ดูกันเถอะกล่องใหญ่มาก ในกล่อง เห็นไหมว่า เจอสาย Type C to Type C ฮะรุ่นเก่าเนี่ยมันเป็น A to C มี C to C นี่อะไรก็ไม่รู้อ๋อน่าจะเป็นขาตั้งเครื่องขาตั้งเป็นพลาสติกแล้วมียางอยู่ข้างใต้อย่างนี้เอาไปเสียบกับตัวเครื่องแล้วก็ตั้งละมั้ง สาย HDMI เวอร์ชัน 2.1 1 เส้น อ่ะสายไฟเป็น2ขานะ2ขาหัวกลมบ้านเรา อ่ะจอย DualSense 1 ตัวรุ่นนี้เป็นรุ่น1ตัว ถ้าใครอยากได้จอย2ตัวก็ซื้อรุ่น2จอยไปจบ คู่มือ คู่มือคู่มือคู่มือ จะบอกว่ามันตัวเล็กลงแล้วแต่มันก็ยังหนักอยู่ดีเดี๋ยวแอดขออนุญาตเอากล่องไปแอบก่อนนะมันใหญ่เกะกะคู่มืออ่ะมีภาษาไทยด้วยสบายใจได้เครื่องศูนย์ไทยมีภาษาไทย อ่ะคราวนี้ใครสงสัยอะไรเปิดคู่มือซะอ่ะดูตัวเครื่องกัน นี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเทียบไซส์เลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บางกว่ากันเยอะเทียบไซส์กัน เล็กกว่ากันจริง แล้วเขาออกแบบมาให้เปิดฝาเปลี่ยน cover ง่ายๆด้วยนะ กรอบเนี่ยมันสามารถซื้อเปลี่ยนได้ รุ่นดิจิตอลก็จะเรียบไปเลย จะไม่มี drive ตรงนี้ แล้วก็ drive เขาจะขายแยกต่างหาก สมมุติว่าใครซื้อเครื่องรุ่นดิจิตอลไปไม่มี drive ก็ซื้อ drive มาติด เอ้ยแต่ด้านล่างเป็นพลาสติก matte นะแบบด้าน ส่วนด้านบนเป็นแบบ gloss เงาเงาอ่ะเนี่ยสะท้อนมันออกแบบมาให้ไม่เหมือนกันแฮะ แล้วก็มีเว้นช่องตรงนี้ขาตั้งเครื่องเวอร์ชันนี้มันช่าง เอ๊ะประหยัดไปปะเนี่ยโซนี่ตรงนี้มีรู อ่ะเหรออย่างนี้เหรอตั้งนี้มันยังไงเนี่ย แล้วก็ วางนอนอย่างนี้เหรอขาตั้งแบบนี้เหรอขาตั้งแบบนี้เลย คือเป็นพลาสติกเสียบมันมีร่องอยู่วางนี้เลย อย่างนี้แอดเชื่อว่าเดี๋ยวมันมี third party แน่นอน ที่เป็นแบบขาตั้งแบบแข็งแรงสวยๆ เป็นเหล็กน่าจะมีขายชัวร์เอ้ยแต่แน่นอยู่นะมันก็แน่นแหละ แต่แอดว่าขาตั้งมันถูกกว่านิดนึงน่าจะให้ของดีกว่านี้นะ <laughs> เป็นรุ่นเล็กกับเล็ก เล็กกับเล็กจริง สูงล่ะ อยากรู้เกือบ36 เซน ตัวเก่าสูง 39 เซน รุ่นเนี้ยมันเปลี่ยนไดง่าย เปลี่ยนหน้ากากง่าย เอ้ยเดี๋ยว โห มีมอกอด้วยแฮะ โซนี่ไทย เปิดหน้ากากยังไง ของงมแป๊บนึง โอเค งัดจากด้านหน้า งัดขึ้น เปิดได้เลย มันเปิดง่าย ก็เจอซิงค์แล้วก็ตัวนี้สามารถใส่ SSD เพิ่มได้ เฮ้ยอย่างนี้อัปเกรดง่ายกว่าเดิมเยอะเลย ตัวไดก็น่าจะถอดเหมือนกัน โดยการงัดจากด้านหน้า จริง งัดจากด้านหน้า แล้วก็ยก รอบนี้ออกแบบมาดีแฮะ ง่าย นี่ไง ไดอยู่นี่ ถ้าจะแกะเนี่ย มันจะมีติ่งอยู่ตรงนี้นิดนึง ตรงนี้มีลูกศรชี้อยู่ เนี่ย ตรงลูกศรเนี่ย ให้งัดจากตรงลูกศรเนี่ยขึ้น แค่นี้เลย เสร็จแล้ว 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 เอ้ย มันง่ายมาก ตัวไดในกล่องที่ขายเพิ่มก็เป็นแบบนี้นะ มาพร้อมกับไอตัว cover มัน ก็แค่แกะฝาเก่าออกก็จะเจอ plain ๆแบบนี้ แล้วเราก็เอาไดเนี่ยมาใส่ ไดเนี่ยใส่จากด้านหน้า มันจะมีซ็อกเก็ตอยู่ ตัวเครื่องมันก็จะมีซ็อกเก็ตอยู่ตรงนี้ มีแค่รูเดียวเราใส่ไม่ผิดแน่นอน ใส่โดยการวาง แบบนี้ แล้วก็ปล่อยมันลงมา ตรงนี้แล้วกดลงไป แค่นั้นนะเอ้ยเสร็จแล้ว แล้วก็เวลาปิดฝาเนี่ยก็เอาด้านหลังลงก่อน มันมีแง่งอยู่ เฮ้ยตรงนี้น่ารัก มีโลโก้ด้วย เอาแง่งลงด้านหลังก่อน แล้วก็กดไปด้านหน้า แค่นั้น เสร็จแล้วแค่นี้เองเนี่ยไดมันอย่างเงี้ยใส่ไดง่ายมากมีหน้า เข้าถึงทำไดมาขายต่างหากได้เพราะว่ามันทำแบบ hot swap อะเปลี่ยนง่ายๆเลยอันนี้ง่ายจริง confirm แค่งัดให้ถูกข้างแค่นั้นเองนะงัดจากด้านหน้านะตัวกรอบอะอย่างงัดจากด้านหลังนะเดี๋ยวเคี่ยวหักเบาๆค่อยๆงัดไม่ต้องรีบเมื่อกี้แอดก็ไม่ได้ออกแรงเยอะเบาๆแล้วก็งัดเปิดฝาออกมาแค่นั้นเองเสร็จละ M2 เนี่ยอัปเกรดง่ายกว่ารุ่นแรกเพราะรุ่นแรกเนี่ยฝามันเป็นแผ่นเดียวกันเวลางัดมันต้องมีทิศเพื่อที่จะง้างออกมาแต่อันเนี้ยงัดจากด้านหน้าออกมาเจอเลยอันนี้ง่ายใส่ฝา ด้านหลังเข้าไปแล้วก็กดด้านหน้าลง กดแค่ตรงนี้เอง ตรงนี้มันจะมีเขี้ยวอยู่นิดนึงเราใส่ด้านหลังเข้าไปแล้วกดด้านหน้าเข้าไปแค่นั้นเองเสร็จแล้วโอเคเดี๋ยวลอง เครื่องเลยปิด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  โอเคดับแล้ว ดึงดึงพอเทียบกันแล้วแบบมันก็ใหญ่กว่ากันเยอะเนอะใหญ่กว่ากันเยอะเหมือนกันนะ คุมพ่อเสียบสายแลนนี่ก่อนมั้งเนี่ย โอเคเปิดเครื่องปุ่ม power อยู่ตรงนี้ เอาสายเสียบเลย ให้มันซิงค์กับจอยน่าจะซิงค์แหละเปิดเครื่องครั้งแรก P5 กดแล้ว ตั้งภาษา มีภาษาไทยนะ แน่แหละ <laughs> ปรับพื้นที่แสดงผลHDR สว่างขึ้นหรือมืด ให้เกือบมืดถัดไป ตั้งเวลา Thailand ก็คือ+7กรุงเทพ เลือกพลังงานโหมดพักประสิทธิภาพสูงสุดNext เข้าตกลงยอมรับยืนยันนี่คือเวลาได้เครื่องใหม่ก็ประมาณเนี้ย เขาเขียนเป็นภาษาไทยอยู่แล้วเราก็ทำตามไปเรื่อยๆก็ได้ละยินดีต้อนรับสู่ PlayStation 5 ใช้ได้แล้วเหลือแค่นี่เลยครั้งแรกเราต้อง register drive ก่อนด้วยนะไม่งั้นมันจะไม่สามารถใช้แผ่นได้บางคนไม่รู้คิดว่าไดพัง <laughs> ตั้งค่าก็ดูที่จัดเก็บ Play 5 Slim รุ่นใหม่เนี่ยความจุมันเยอะขึ้นนะเขาให้มา1เทรุ่นเก่าเนี่ยมันใช้ได้แค่667 กิกะไบต์อันนี้ใช้ได้848 กิกะไบต์นะเครือข่าย โอเคเสียบสายแลนแล้วลองเช็คสถานะดู โอเคเชื่อมต่อแล้วเรียบร้อย ดูระบบ มีอัปเดตไหม อัปเดตโดยใช้อินเทอร์เน็ตโอเคมีอัปเดตซอฟต์แวร์ของเครื่อง PlayStation 5 1.86 กิกใช้เวลาโหลด10 กว่าวิเองเพราะว่าเราเสียบสายแลน <laughs> เวลาใช้งานก็เน้นเสียบสายแลนเถอะเสถียรกว่ากัน restart เลยจ้ามีอัปเดตแล้ว restart เราชาร์จผ่าน Type C to Type C ได้แล้ว เมื่อกี้เราใส่ drive เข้าไปเนี่ยปกติแล้วครั้งแรกต้องอัปเดตอะไรของมันก่อนไม่งั้นมันจะใช้งานไม่ได้รอไปครั้งแรกก็จะประมาณนี้อย่าปิดเด็ดขาดเป็นไปได้ก็ต่อ UPS ไว้จะเล่นเครื่องเกมอะไรแบบนี้การไฟตกไฟกระชากเนี่ยเครื่องขิดได้เพราะว่าอัปเดตเฟิร์มแวร์ไม่สมบูรณ์นะตอนนี้ก็อย่ายุ่งกับมันปล่อยมันแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้วแหละมันมีทั้งซอฟต์แวร์ของระบบซอฟต์แวร์ของตัวเครื่องเฟิร์มแวร์ของจอยซอฟต์แวร์ทั้งหลายของตัว drive น่าจะใช้ได้แล้ว เนี่ยแล้วถ้ามันใช้ได้แล้วเราก็ดึงสายออกโอ้โหเสร็จแล้วยังไง อัปเดต disk drive นี่ไง อ่ะลงทะเบียนยังไงอ่ะตกลงกำลังลงทะเบียน disk drive โอเค เขาแค่บอกว่าถ้าเราจะดึง drive ออกเนี่ยให้ปิดเครื่อง shutdown ก่อนแค่นั้นอย่าดึงออกตอนมันเปิดเครื่อง เสร็จแล้วใครที่มี ID อยู่แล้วก็กรอกลงไปเลยเล่นออฟไลน์ไปก่อน ถ้าจะ login เนี่ยก็แค่กรอก ID ของเราเข้าไปแล้วก็โหลดอะไรผ่านในนี้ได้เลย อ่ะ ลองไหม PlayStation App ชื่อ PS App เข้ามาแล้วก็หาแป๊บ สแกน QR นี่ไง สแกน QR คุณเพิ่งพยายามลงชื่อหรือเปล่า อนุมัติเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเครื่องมันก็จะ ล็อกอินเข้าไปเลยง่ายก็ไม่ต้องมากรอกใน Play 5 นะตั้งค่าความเป็นส่วนตัว พอเราล็อกอินแล้วเนี่ยมันสามารถแชร์เกมของ ID เรา แอดมีเครื่อง Play 5 ตัวเก่าก็มาใช้ใน Play 5 ตัวใหม่ได้โดยการเปิดใช้แบ่งปันคอนโซลเล่นแบบออฟไลน์ โอเค ตอนนี้คือ เข้า PlayStation ออนไลน์ได้แล้วใครไม่อยากซื้อเกม ก็สมัคร PlayStation Plus ได้นะมีหลายแพ็กเกจให้เลือกเลย Deluxe Extra Essential ก็จะสามารถโหลดเกมมาเล่นได้ฟรีแล้วเขาก็จะมีเกมแบบเป็นเดือนๆแถมให้ด้วยก็ไปโหลดเก็บได้นะปีนึงก็น่าจะประมาณ 3,000 มั้งถามว่าคุ้มไหมถ้าเล่นมันก็คุ้มนะ <laughs> เนี่ย1 เดือนเท่านี้แพ็กเกจ นี่ไง Deluxe เนี่ยปี 3,500 <laughs> แต่เล่นได้ทุกอย่างถ้าเกิดว่าไม่ได้สนใจก็โหลดเกมฟรีเล่นไปนะเกมฟรีมีเยอะแยะจะเล่นอะไรล่ะ หรือไม่ก็ลอง demo โหลด demo มาลองก่อน นี่คือ Contra เหรอ <laughs> Contra ใหม่เหรอ ไหนขอลอง demo หน่อยได้เครื่องใหม่วันแรกก็อย่าลืมไปลงทะเบียนรับประกันเพิ่มอีก3เดือนล่ะเฮ้ยโหลดเสร็จแล้วส่วนใครมีแผ่นก็เอาแผ่นใส่เข้าไปเลยนะเล่นได้เพราะว่ามันเป็นรุ่นแผ่น <laughs> เฮ้อ เหมือนของมือถือหรือเปล่า ไหน คอนท่าเหรอเฮ้อ
As you we've confirmed reports they've set up shop on the main island of Felucca.
หน้าไม่เหมือนเดิม สงสัยกลัว โดน license
The Federation immediate. They seem to be.
skip เถอะ เฮ้ยตัวเหมือนในมือถือเลย
Take a moment to practice movement, jumping. Doyle tells me all Contras can jump a second time in midair or dash horizontally.
เหมือนเอาภาคหนึ่งมาทำใหม่แฮะ
Simply incredible.
ใช้ D-pad ได้ใช้ Analog ได้
You can aim with more precision by holding down aim lock.
R2 ทำอะไร อ๋อเปลี่ยนปืน อ๋อโอเค เฮ้ อ
We've accessed the weapon delivery network and will be sending frequent supply drops.
เฮ้ย F
Shoot a weapon pod to release its cargo.
เก็บยัง ไงล่ะ อยู่ข้างล่าง เอ้ย โอเค เฮ้ย มาอีกตัวมาจากไหนใครอะ นายเป็นใคร เฮ้อ เอาเลเซอร์เถอะ ไอ ภาคนี้มันยังดีนะมันเก็บอาวุธสลับได้ยังไงปืน S ก็สะใจกว่าหรือเปล่า
Our weapons have a secret overload.
โฮ L2
You can sacrifice your active weapon for a powerful attack or strategic effect.
L2 เฮ้ย โอ้โหระเบิดทิ้งไปแล้วปืนเรา ว้า อ้าวหดเลย homing ตายละกลายเป็นมานั่งเล่นเกม แอด
I should have known Contra had arrived when the entire jungle caught fire.
มันสนุกหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ ยมัน double มันกระโดดได้2ทีเพิ่งรู้
It's been a while, Bill. What are you doing here?
โง่มีเพื่อนมาช่วยด้วย
We are. <laughs> I suppose so. At any rate, stay alert. These guys aren't messing around.
เลเซอร์ ระดับ 2มันเก็บได้กี่ระดับ
What's the sit rep, Ironside?
เนี่ย
Where are your guys?
โอ้ย
I lost contact while running advanced recon.
homing
Probably signal jammers or something.
homing level 2
I'm not worried.
อ่ะจะหมด demo แล้ว โอ้ อ๋อได้แค่เลเวล2โอ้ อ้าวฝั่งนี้ก็มีเลเซอร์ เอ้ยเหมือน homing มันจะโกงนะเนี่ย <laughs> อ่ะ โอ้ย อ้าวโดนทั้งนั้น อะไรครับเนี่ยอ้าวตายเลยว้ายตาย อ๋อเกาะได้ปะโท เฮ้ยสงสัยจะยาว <laughs> โอเค ลองเท่านี้ก่อนลองเท่านี้ก่อนสรุปก็ ตอนนี้มี PlayStation 5 Slim ตัว 1 จอย Disc แล้วก็ PlayStation 5 Slim 1 จอย Digital Download นะแล้วก็มี PlayStation 5 Slim 2 จอย แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ PlayStation 5 Slim Digital Download 2 จอย หนักจริงมาแล้วนะ
Controller to the console with the USB cable
<laughs> ก็ใครสนใจตัวไหนซื้อได้เลยจาก Tinzshop จ้ะ